ไปนอกจากแม่กำปองหลังจากนั้นก็เรื่องโลงศพติดๆกันเลยแต่ก็ไม่มีอะไรนะเรื่องโลงศพ ฝนเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าศพซะด้วยสิ เป็นคนที่กลัวผีมากแต่ส่วนใหญ่ เหมือนผีจะให้แรงมาก แต่ขออย่างเดียวอย่าหลอกให้ฝนกลัวอย่าทำให้ฝนตกใจแล้วคุณจะได้กุศลหลายเลยรู้ป่ะ ฝนเป็นคนแบบนี้นะเวลาที่ฝนไปไหนมาไหน ฝนเชื่อว่าผีมีจริงมีทุกที่ แล้วฝนเชื่อว่าทุกครั้งที่ทำบุญเนี่ย ฝนไม่เคยเห็นผีหรอกแล้วฝนไม่อยากเห็นด้วย ไอ้ที่แม่กำปองฝนเจอเนี่ยเพราะได้ยินกับหูสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนของการ เป็นผีที่แม่งเป็นตัวเป็นตน มันไม่ใช่วิญญาณถ้าวิญญาณฝนมองไม่เห็นหรอก สิ่งที่ฝนเจออาจจะเป็นแค่กลิ่น เซนส์ ฝันล่วงหน้า หรืออยู่ๆนั่งกินข้าวอยู่ริมระเบียงขนลุก อันนี้เราพอเก็ตเราพอให้อภัย เรารู้ว่าที่นั่นมีผีฝนจะจุดธูปบอกทุกเจ้าที่เจ้าทางตลอดเพราะฝนรู้ไงว่าแม่งต้องมี แต่ไม่อยากเห็นและอย่าให้เห็นอย่าทำให้กลัว แล้วคุณจะได้บุญกันทุกวัน เพราะฝนเป็นคนกรวดน้ำลงดินตลอด เวลาทำบุญลายเผื่อแผ่ไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี แม้กระทั่งผีเร่ร่อนที่เขารอวิญญาณรอบุญจนกว่าวิญญาณจะแข็งแรงฝนเคยบวชกับหลวงพ่อจรัญฝนทันตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านพูดเรื่องวิญญาณหลายระดับมาก ระดับแรก คุณรู้ไหมทำไมฝนถึงเชื่อท่านเพราะท่านเคยตุยมาแล้วแล้วท่านฟื้น ท่านฝึกให้หายใจทางสะดือ นะ แล้วคุณเชื่อป่ะคุณหายใจทางสะดือได้ คุณอุดปากอุดจมูก สะดือยุบหนอพองหนอแม่งได้เว้ย แล้วฝนได้มีโอกาสได้ไปฟังท่านเทศในเรื่องของวิญญาณมีหลายระดับ ตอนตุยใหม่ๆเนี่ยโอ้โห คือจิตนะมันไม่ดิ้งเฮ้ยรับไม่ได้ฉันตายแล้วเหรอกรี๊ดเธอตายก็ไม่ได้ยินเฮ้ยเธอเขย่าให้ตายก็จับต้องไม่ได้ เธออย่าฉันไป เขาคือเขาไม่มีใครรู้ว่าฉันตายตรงนี้ถ้าเธอเอาไปฉันเขาจะหาฉันไม่เจอพูดให้ตายก็ทำไม่ได้ยินได้แต่ร้องไห้ร้องโหมกรีดร้องแทบตายก็ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครเห็น นะโมตัสสะพยายามนะโมเชื่อไหมระหว่างที่เป็นวิญญาณแม่งพยายามท่องนะโมตัสสะสวดมนต์เป็นก็แล้วแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะถึงวาระสุดท้ายแล้ว แต่วิญญาณจะแข็งแรงได้ตรงไหนรู้ป่ะในระหว่างที่รอเนี่ยมันยังไม่ไปปุ้งลงนรกหรือไปเกิดเลยหรอกมันจะอยู่แถวนั้นสัก หลายวันหน่อย ไม่เกิน100 วัน คนที่อยู่เกิน100 วันไม่จบไม่สิ้น บาปหนัก ก่อบาป แล้วรู้ไหมว่าก่อบาปอะไร แล้ว วิญญาณแรกๆ อันนี้คุณจะมองว่าฝนงมงาย เอาคิดซะว่าฝนโม้ฝนโกหกให้คุณฟังแล้วกัน คุณไม่ต้องไปฟังว่าฝนไปฟังหลวงพ่อจรัญมา คุณตัดหลวงพ่อจรัญไปได้เลย เพราะบางคนไม่อินเข้ามาปุ๊บอย่าไปด่าหลวงพ่อจรัญ ไม่ได้นะ รู้ป่ะ คุณคิดซะว่าฝนเล่านิทานโกหกให้คุณฟังแล้วกัน นะคะ ช่วงที่เป็นวิญญาณใหม่ๆกรีดร้องให้ตายก็ไม่ได้วนเวียนวนเวียนจนกว่ามีคนมาเชิญพอเชิญไปปุ๊บจิตมันก็ไม่สงบ ก็ได้แต่ไปเห็นนู่นนี่นั่นปุ๊บตะโกนให้ไปก็อยู่ที่ความเศร้าเสียใจ จิตวิญญาณจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อยอมรับ ฉันตายแล้วใช่ไหม โอเค ฉันตายแล้ว เธอทำบุญส่งให้ฉันใช่ไหม ฉันขออนุโมทนาบุญให้เธอด้วย ฉันขอร่วมบุญตรงนี้กับเธอด้วย ขอบคุณนะ น้อมจิตถวายไปกับพระไตรทั้งๆที่จับพระไตรไม่ได้ ใจคุณเป็นกุศล คุณน้อมทำบุญไปกับเขา นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บ เมื่อน้อมบุญยอมรับในตัวเองตาย รอและรอไปผุดไปเกิด รอประตูละ ที่จะเชิญเข้าไป ไปชดใช้กรรม น้อมรับแหละ บุญตอนนี้มีใครทำให้ฉันอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม มันมี บางดวงวิญญาณที่ ไปผุดไปเกิดไม่ได้ตรงไหนรู้ไหม ยอมรับไม่ได้ แล้วแค้น มึงชนกู กูไม่สมควรตาย กูยังไม่ห่วง กูห่วงลูกกู แต่เข้าหาลูกตัวเองไม่ได้ แต่ต้องอยู่ในที่ที่ตัวเองตาย เข้าหาลูกครอบครัวตัวเองได้ ช่วงวันแรกเท่านั้น ที่กรีดร้องและน้อมรับว่ารู้ตัวกูตาย โอเค กูน้อมรับ กูเห็นงานศพตัวเอง แต่กูไม่ปล่อยวาง สุดท้ายพอจิตที่มันนึกขึ้นได้เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงที่ที่ตัวเองตาย ตุย มันจะไปวนเวียนอยู่ที่ที่ตนตายโหง หลังจากนั้นเกิดความแค้น ใครชนกูอะไรเงี้ย กูแม่งกูต้อง มึงต้องมาตายทับที่กูอะไรเงี้ย จิตไม่เป็นกุศลไม่อนุโมทนาบุญกับบุญที่เขาทำ ถึงอนุโมทนาแต่บุญก็ไม่มากพอที่จะส่งจิตไปให้ไปเกิด เข้าใจปะ ก็เลยอยู่ยังไงอยู่งั้น แล้วไปทำให้เขาตุย บางดวงวิญญาณมีความอาฆาตแค้นมากถึงขนาดทำให้คนเห็น คนจะเห็นก็ต่อเมื่อคนผู้นั้นจิตอ่อนแล้วมาบรรจบกัน คนจิตแข็งจะไม่มีทางเห็นวิญญาณ แต่ถ้าคุณมีจิตที่จูนกันปุ๊บช่วงดวงตกหรือคนคนนั้น จิตวิญญาณแล้วมันบังเอิญเห็นวิญญาณอันนั้นแหละถึงวาระไอ้ตัวนั้นจะเป็นตัวตายตัวแทน แล้วมันก็ไป แต่ถามว่าเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นสิ่งในที่ไม่ดี นะคะ นั่นแหละพี่เราบอกตุยตุยตุยนั่นแหละ ฝนไม่เคยเห็นค่ะ ฝนแค่โกหกให้คุณฟัง ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร มันคือเรื่องโกหกค่ะ นั่นแหละ บางศพจะไม่น่าเพราะเป็นผีใช่จะขึ้นมาจากหลุมได้อันนี้ไม่รู้เรื่องผีดิบนะ ฝนโม้ให้ฟังพี่อย่าไปเชื่อมากฝนนี่มันโกหกเก่งพี่อุ้ยโกหกเป็นต่อยหอย <laughs> โกหกจนมี FC นั่นแหละพี่ <sighs> นะ อ่ะ อยากโดนผีหลอกเจอกับตัวครับถึงเชื่อใช่ไหม บางวิญญาณมาในรูปแบบกลิ่น บางวิญญาณมาในรูปแบบลมพัดวูบ ไม่มีกลิ่นแต่ขนเราลุก บางวิญญาณมาในรูปแบบครึ่งฝันครึ่งตื่นของเราตะโกนเรา ตะโกน แล้วสุดท้ายเราสะดุ้งตื่นเฮ้ย เขาตายไปแล้วนี่หว่า ประมาณนี้นะคะ บางดวงวิญญาณมาสิงสู่สัตว์ ให้เราพบให้เราเห็นเพื่อมาลา บางดวงวิญญาณ อยู่ตรงนั้นไม่จบไม่สิ้น อาฆาตจองเวร แค้น มึงต้องเป็นเหมือนอย่างกูกูไม่สมควรจะมาอยู่ตรงนี้ใครทำกูกูจะทำไม่หมดอะไรเงี้ย จนกว่ากูจะสาแก่ใจอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้ว คุณรู้เรื่องกรวดน้ำไหมอ่ะคุณไม่ต้องเชื่อฝนนะฝนจะเล่าเรื่องกรวดน้ำให้ฟัง เวลาที่คุณกรวดน้ำถ้าคุณระลึกชื่อคนคนนั้นได้ คุณ บอกชื่อเขาด้วยเวลาที่คุณจะให้ถวายพระหรือวางไว้ คุณบอกชื่อเขา เขาจะได้รับ อันนี้ฝนฟังเขามานะคะ อีกโลกหนึ่งอ่ะโอเคลูกหลานทำบุญกรวดน้ำมาให้แกงเขียวหวานแกงข้าวอ่ะอยู่ในรวมกันเลยทุกคนดวงวิญญาณทุกคนหลายร้อยดวงวิญญาณอยู่ในห้องเดียวกันอ้าวแกงเขียวหวานของใครเอานายประเทืองนายประเทืองโอเคนายจิ้มลิ้มน้ำเอานายส้มเช้งเอานางจุ๊บแจงมากินเนี่ยเขาระบุเป็นของเจ้า พอมาถึงดวงวิญญาณผู้หิวโหยไม่มีใครส่งกรวดน้ำมาให้แย่งของอีจุ๊บแจงกิน ปรากฏว่ากินไม่ได้ร้อน เพราะเขาไม่ได้ให้เรา เขาไม่ได้จงใจกรวดน้ำมาให้อีมึงมาแย่งอีจุ๊บแจง อีจุ๊บแจงเขามีคนให้เขามานะ อีห่ามึงจะมาทำไม สุดท้ายแย่งไปก็กินไม่ได้ แล้ว โอเค คุณเห็นของเซ่นไหว้ป่ะ อันนี้ฝนให้คุณไปดู ฝนอยากให้คุณไปดู ถ้าคุณกล้า คุณไม่ต้องถามว่าทำไมฝนรู้เรื่องนี้เยอะนะคะ ศาลที่รถ คว่ำ ตุยกันเยอะๆ แล้วมีศาล แล้ว แรกๆเนี่ย คุณก็จะเอาของไปถวายเพื่อบวง ไปถวายเพื่อขอให้เนี่ยลุงผีซ้ำดำพลอยมากินนะ ของกระจัดกระจาย แต่อาหารยังอยู่ รู้ป่ะ ของกระจัดกระจายแต่อาหารยังอยู่ไม่ใช่หมาคุ้ยนะ ไม่ใช่นกกิน ดวงวิญญาณบางดวงแรงมาก มึงถวายให้กูมึงไม่ได้เอ่ยชื่อพวกกูเลย สมมุติว่าตุยตอนนั้น ทุกคนตุยตรงนั้น7คน7ร่าง อาหารมาอย่างใหญ่แล้วหมูเห็ดเป็ดไก่เป็ดไก่ แต่คว้าไม่ได้สักอย่าง กินก็ไม่ได้ กินไม่ได้ก็ล้มแม่งเลย เพราะกูไม่ได้กิน ของไม่ถึงครับ ของไม่ถึงเขา จะให้ดีนะ เอาที่แบบ คุณจะอาจจะไม่เชื่อสมมุติใครทำเป็นโปรเต็กตึงอะสมมุติคุณเป็นกู้ภัยนะ อันนี้ฝนบอกนะ ฝนอยากให้คุณเอาตรงนี้ไปใช้ คุณจะมองว่าฝน อ่ะ โม้ก็ได้อะ แต่คุณลองดู นะคะ สมมติว่าคุณรู้ร่างผู้ ตุย7ร่าง คุณเอาอาหารมาชุดหนึ่งเลย ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญนางจุ๊บแจง นางโจ๊จับ นายจิ๊บโจ๊ด นายเจียวจ้าวนายตึ๊ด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  มากินณที่นี้ อาหารณที่นี้เป็นของพวกคุณ แบ่งกันกิน แย่ง แบ่งกันกิน นะคะ น้ำวางไว้เลยจัดเซตให้เลย บุญตรงนี้ถึง เขาดวงวิญญาณไม่ได้มีปากเหมือนกับเรา เขาสามารถมองเห็นอาหารและรู้สึกอิ่มได้ เขาเรียกว่าอิ่มทิพย์ เหมือนเสมือนกินอาหาร เหมือนตักใส่ปาก แต่เขาแค่ไม่ได้มีปาก ไม่มีร่างกาย ไม่มีระบบย่อยอาหาร อันนั้นเขาเรียกว่าอิ่มทิพย์ พออิ่มทิพย์ปุ๊บเนี่ย ก็จะมี พวกนก พวกหมามากิน อย่างแบบไม่เสียของเลยนะ แต่ถ้าคุณไปดูบางศาลตรงไหนที่อาหารกระจัดกระจายทั้งๆที่เฮ้ ทำไมอาหารกระจัดกระจายแต่หาอาหารยังอยู่เข้าใจป่ะหมามันไม่กินวะ อันนั้นคือ ผีโกรธครับ คุณต้องนะ เหมือนหมาคุ้ยกินแต่อาหารใช่ใช่นั่นแหละคุณเคยเจอไหมคะถ้าคุณเคยเจอฝนไม่ได้บ้านะแต่ว่าฝนมีคนที่เขาพอรู้ละโอเคกูรอดตัวไป <laughs> นั่นแหละต้องคนที่อยู่ในเรื่องพวกนี้นะคะ ผมคุณไม่ใช่คนกลัวผีเพียงแค่คุณยังไม่รู้ตัวไม่เข้าใจครับเกิดมาแล้วไม่มีละก็ไม่สวัสดีค่ะ อัญเชิญดวงวิญญาณไปกับรถด้วยผมมีธูปติดเอาไว้ใช่ฝนก็มีธูป ฝนมีธูปมีเทียน มีถังน้ำ มีอาหารสัตว์เร่ร่อน มีไข่ต้มด้วยเวลาไป ในรถฝนมีครับ พูดถึงคุณจะเปิดใจวันไหนโอ้ จ้ะ อยู่ให้หนูอยู่อย่างนี้นะคะพี่นะคะ เราคุยเฮ้ย เธอเราง่วงนอนแล้วค่ะนะคะ มา คุยอะไรไปเราคุยเรื่องอะไรวะเนี่ยหูหลุดโลกมากเลยนะ ไม่เป็นไรแต่สาระใหม่มันตัดต่อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยูจะคุยเรื่องอะไรยูคุยมาค่ะ